เอาละฮะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Turn นะผม ทุกคนจะสงสัยผมว่าอาวุธของเรายุโรร้อนมาได้ไง ผมเอาผมไปฟาร์มใน quest นะผม ใน quest กิวอะผม ก็ทำมาถึง4ดาวแล้วล่ะมาถึงในกิวนะ นี่เดี๋ยวเราจะไปจัดการกับตัว คี quest นี่ตัวนี้ก่อน ลากัมบิ น่าจะเป็นตัวที่กากที่สุด ลองลงมาเป็น ลองลงจาก น่าจะเป็นตัวที่กากที่สุด ถ้าเกิดว่า เป็นอันดับที่2นะในเคส3ดาว คือเกตวอกกี้เนี่ยกากสุดแล้ว แต่ว่ามันตัวเล็กไง มันตัวเล็กแล้วก็ผิวด้วย สำหรับตัวเกตวอกกี้ก็เลย โห คลิปที่แล้วนี่ ตาย อะไรเยอะเลย อะไรเนี่ย เนื้อพิษ อ๋อ เออ ใช่ ผมลืมไปว่าผมไปทำ quest บ่อน้ำมา แต่ผมลืม แช่น้ำ เอาทิ้ง ไง ลากอมบิ เกลือ <laughs> โอเค มาเลย ท่านี้แรงครับผม ถ้าเกิดว่าเราไม่มี critical draw ครับผม ซึ่งไอ้คลิปที่สอนใช้ไอ้กันซอสเนี่ย ผมลืมบอกไปครับผมว่าเราสามารถกดตรงนี้แทน select ก็ได้ครับผม แต่ผมถนัด กด select มากกว่านะ โอ้ย โอเค โชคดี คือถ้าเกิดเป็นอันเนี้ย เราแบบเคลื่อนที่ไปได้ โอ้ ไม่มีนันเบอรี่ไง หรือว่า เอ้ย นันเบอรี่ช่วยได้ปะ อ้าว คือผมลืมไปไงว่ามันยังไม่มีไอ้ท่านั้นอะ ไอ้ท่าตะเวียงดาบหลังจากที่ ก็คือไอ้ท่ากดโอหลังจากที่เรา ใช้ท่า ไอ้นั่นได้อะ ท่ากวาดอะ อันเนี้ย คือถ้าเกิดว่าเป็น คือมันเริ่มตั้งแต่ในภาค4ใช่ไหม ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะ โห ไม่ได้ มาไหม โห อ้าว โอ้ย เอาอีก เอ้ย บอกแล้วผมถ้าเกิดว่าสมมติว่าผมมีไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเมล็ด pumpkin นี่น่าจะเป็นฟักทองนะ คือเราสามารถได้ไปนำชุดที่แบบมันจะเป็น skill มี skill fast charge ได้ครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากมี skill fast charge หรือว่าโฟกัสนั่นแหละ แต่ว่าคือตอนนี้ผมยังไม่สามารถทำ gem charger ได้ไง แต่ผมยังขาดของอยู่นะ ผมยังขาดบอลลิสกับอีกอันนึงอ่ะน่าจะเป็นอุลากันเจลเจ้าอะไรอย่างนี้แหละน่าใช่มั้ง เป็นข้างคูละกันน่าจะหาได้ง่ายอยู่เพราะว่ามันเราทำคางของมันแตกเราก็ได้ มาเลยเจ้าลากบิ อุ้ย ผมเมื่อกี้ก็ผิด โอ้ยเฮ้ยเมื่อกี้แมวเราติด critical ใช่ไหม อุ้ยจะ เมื่อกี้จะได้ท่าแหละแต่ว่าไม่ได้ไงเมื่อกี้จะโจมเมื่อกี้คือผมกำลังจะฟันลงพื้นแล้วแต่ว่ามันโยน ขวด โอ้ stamina ลดลงรัวๆเลย โอ้ย เราไม่มีนันเบอร์รี่อ่ะ เออ อย่างนี้สิ โอ้ iron pickaxe หายไปหนึ่ง แต่โชคดีที่ เรามีเยอะอยู่เรามีตังค์เยอะอยู่ เกือบโดนฟาดหน้าเอ้ยเดี๋ยว ผมเผลอใช้ whetstone แบบไม่ใช่แบบต้องหาเองว่ะ คือเราต้องใช้ มินิก่อน เฮ้ยโอเคหาได้ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมไปเรามีนี่อยู่นี่ว่ะ โหมันโกรธอยู่นี่ว่ะใช่ป่ะทรงควันตรงปากอะ เมื่อกี้พอดีเห็นว่ามันแมวดำมันเอาอันนี้เราไป เออ เอ้ย โอเค hit and run ดีกว่า เออ เฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ โอเค ไอ้บ้าเอ้ย นั่นแหละจุดอ่อนน่าจะอยู่ที่ตูดเหมือนกับอะไรไง ซึ่งบอกเลยผมว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับ ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวดิซับน่าจะเป็นมันเป็น อยู่ในซับสายพันธุ์เดียวกับ อาซูรอสนะผมก็คือแฟรงบีสัตว์เขี้ยวครับผม มันจะเป็นสัตว์เขี้ยวขนาดใหญ่มา ซึ่งถ้าเกิดเป็นสายแฟรงบีที่ปัจจุบันที่ทุกคนน่าจะรู้จักก็คือตัวลาจังครับผมเพราะว่าลาจังมัน ผมรู้สึกนะว่าตั้งแต่ภาค4มันปรากฏตัวทุกภาคเลย 4G โอเคไม่มันไปกินอาหารนี่มา โอเคมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว เอ้ยโอเค นึงนะ รอให้มันนอนก่อนดีกว่า เฮ้ยนี่ไงเรามีเลี้ยวพาวเดอร์อยู่แต่ว่าเรายังไม่ใช้อ่ะ มันนอนใช่แล้วใช่ปะ เออ ไอ โอเคเดี๋ยว ตั้งบอลนี่เรามี poison อันนี้กินกินให้มันไอ้ สนะนี้หมด ยังไม่นอนโอเคสรุปโอเค มันยังไม่นอนใช่ไหมมันไม่นอนใช่ไหมเราข้ามไปเลยแล้วกัน เอา อุ้ยบุดมีดโอเคไม่เป็นไรมันเอาของเสียไป อุ้ย เฮ้ยมันจะใช้ตูดกระแทก เฮ้ยไอตัวนี้ เอา ความคมลดเลือดก็จะหมด โหทำไปทำมามัน เอามันตามมาอีกโอเค กินไป ไม่เนี่ยไม่นอนสักทีเฮ้ยอ๋อมันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้เพิ่งรู้ มันสามารถเปลี่ยนทิศทางได้อะ อ้าว เฮ้ยรู้สึกว่าเมื่อกี้แมวเรามันจะ เอ้ยยังไม่ตายอีกเหรอ กระต่ายกินเนื้อ อุ้ย นี่มันใกล้ตายจริงปะเนี่ยรู้สึกว่ามันโหด โอเคเดี๋ยวเราไปอีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอเคมาต่อไปตัว Royal Rudolph ครับผมซึ่ง Royal Rudolph นี่ไง ซึ่ง Royal Rudolph เนี่ยผม มันน่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดเป็นอันดับ2มั้งใน3ดาว ตัวที่ผมคิดว่าโหดที่สุดใน3ดาวก็คือปลาหลอดนะ นี่ผมตอนนี้ผมเตรียม Shock Trap มาแล้วครับผม ก็ยังไง speed ไปเลย 5 งำ <laughs> รูดอสกับ นี่เราจะรูดอสมาแล้ว การคำรามด้วยรู้สึกเอ้ยผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่าดวงตาของรูดอสปกติจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตัวรอยัลรูดอสจะเป็นสีออกนี้หน่อย สีออกเหลืองๆหน่อยนะผมจะไม่ได้นะว่าผมเคยพูดไปหรือเปล่าแต่ว่า เหมือนผมจำไม่ได้อะว่ามันเคยมีสีเนี้ยเพราะว่าปกติที่ผมเล่นมาผมก็ไม่ค่อยสังเกตอะไรหรอก เอ้ยว้าว เสียดายที่ตรงนี้เราไม่สามารถไปน้ำได้ผมในภาคเนี้ย เสียดายมากเลย โอเค จุดอ่อนจะอยู่ที่ปลายหางครับผมที่เป็นแหลมๆอ่ะแล้วก็ตรงหัวเห็นไหมแหลมๆตรงเนี้ย ดูเห็นไหม เฮ้ย เฮ้ยโอ๊ยเมื่อกี้ผมไปเหยียบเท้ามันมันก็เลยเหยียบเราคืน เหยียบทีนี่เสียเลือดเยอะแยะ ติดสถานะเหมือนเดิมเหมือนกันเลย เหมือนกับของตัวกระต่ายผม เอ้ยรู้สึกว่านี่จะทำให้แบบ โอ้ยเอ้ย น่ารำคาญนะไอตัวรูดอสปกติอะมัน ตัวรูดอสปกติเนี่ย โอ้ย เนี่ยผมเห็นมันเดินแบบเนี้ยผมตอนแรกผมนึกว่าแต่มันใกล้ตายแล้วผม เหมือนว่ามันจะมีท่าพ่นสามอันเหมือนกับตัวของตัวลาเทียนด้วยนะเนี่ย เนี่ยดูดิท่าเมื่อกี้มันเหมือนท่ามันกำลังจะตายนะ ตอนที่มันเดินกระเพก ไปไหนไม่ให้ไป ผมรู้มันหันหน้าไปทางนั้นมันจะไปโอเค เอาตรงหางแล้วกันนะจะได้หางมันแบบ อุ้ย อุ้ย กิ้งไม่ทันนะผมเมื่อกี้เห็นไหม <coughs> โอเคตอนนี้ผมลืมไปว่าผมมี skill นี่ไงเนี่ยเฮ้ย อ๋อ แต่ว่าถือว่าท่าของตัวเนี้ยถือให้ว่าให้มาเยอะนะ32เลย คิดดูดิค่ะ ผมว่าให้มาเยอะนะ เนี่ยเปิดอย่างนี้ก็ได้ อุ้ยไม่แต่จะกิ้ง โอ้ย เมื่อกี้จะปล่อยละตอนปล่อยไม่ทัน อย่างนี้สิ เฮ้ย อ๋อเมื่อกี้สงสัยไม่โดนจุดอ่อนนะ เมื่อกี้นึกว่าแต่เราโดนหัวที่จริงมันโดนขา ในการคำนวณของผมแหละ <laughs> ผู้เล่นมันไม่ได้อยู่ในการคำนวณของผมหรอก ผมคิดเอง ไม่โดนมันไม่ติดจุดอ่อนอ่ะมันติดหลัง เฮ้ยกินผิดก็กินเลี้ยวพาวเดอร์ เฮ้ยเลี้ยวหรือเฮ้ยเดี๋ยวนะ มาผิดที่นี่หว่าโอ้โหมองไปแต่ไปที่อันใหญ่ โอเคมันยังไม่หิว เอ้า แมว รู้สึกว่าเมื่อกี้แมวมันจะ ทำการโจมตีรอยัลลูดอสนะ ทำให้แบบมันอยู่นิ่งๆอ่ะตอน อ๋อ แต่ผมรู้สึกว่าธาตุมันจะไม่เข้าเลยนะที่จริงตัวนี้มันแพ้ธาตุไฟนะ เฮ้ยนี่แหละ นี่แหละนี่แหละดีแล้ว โอ้โห มีการเอาห่างขึ้นด้วย เฮ้ยเออนี่แหละ เราน่าจะได้ Insect Sponge มั้งก็คือเป็นฟองน้ำ อุ้ยโดนตบ นี่ถ้าเกิดว่าเป็นสายพันธุ์ subspecies ของมันก็คือ Purple Ludroth ครับผม ถ้าเกิดว่าเป็น subspecies ก็คือ Purple Ludroth เนี่ยเรามีโอกาสติดพิษด้วยครับผมไม่สิติดพิษเลยแหละ โอเคมีก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่กับก้อนเล็กก้อนเล็กยิง3อันก้อนใหญ่ยิง2อัน เฮ้ยโหมันวิ่งเร็วไป โอ้ยเฮ้ยโอ้ย เราจะระวังหางมันหางมันยาวครับผม อ้าวมันหิว มันหิวครับผมแต่ว่าใกล้ตายแล้วด้วย <laughs> ถือว่าดี เป็นจุด เดี๋ยวผมมาผมแป๊บนึง โอ้ยโอ้ยโอเคกลับมากันต่อครับผมโอเค ไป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  เออ นี่ไง โอเคงั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วส่วนใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปใหม่ด้วยนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย